เฮ้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ย
เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย เฮียแล้ว
โอ้ย กูตกใจตัวเหี้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเหี้ย แม่งควบกู ไม่อยู่ไหนอะ อยู่ไหน นี่ไง สถานีรถไฟ
ไงบ้างวะ
เข้าไม่ได้อะเข้าได้เปล่าไม่รู้ นี่ไงเข้าแล้ว
นี่อะเข้าแล้ว
เฮ้ยเปิดประตูด้วย
โอ้
เฮ้ยเปิดประตูแล้วพี่ล็อกทำไมแล้วผมเข้ายังไงอะ
อืม ไอ้เหี้ยมีตัว
เชี่ยผมเข้ายังไงวะ
เฮ้ย
เปิดประตูเข้าไป
ตัว
โอ้ย
อ่ะ
แล้วเข้าไปทำไมเข้าไปตาย
มันมีตัวข้างใน
อ้าวเหรอ
โอ้โหแล้วกูยิงไม่ได้
ถึงว่า
โอ้โหไอ้โจรดักรถไฟไอ้โจรต้นรถไฟ
โดน
อืมอ๋อ มันมีคนรอ
โอ้ไอ้โจรปล้นรถไฟไอ้เลวไอ้เลวไอ้ชั่ว
ไม่มีนี่เอง
โอ้ไอ้โจรปล้นรถไฟแม่ง
ไม่รู้อ่ะ
ใครดักรถไฟกูจะฆ่าให้หมด
ไอโดมไปเอหนึ่ง
ชื่อ
กูบอก
กลัวจนแตกสั่นแล้ว
อืมมึงมึงพูดจังวะไอ้เหี้ยเอาตัวให้รอดเถอะไอ้สัตว์
กลัวกลัว กลัว
เลวแท้ๆไอ้สัตว์
กลัวแล้วคะกลัวแล้วกลัวตาย
ไปสิเพื่อน
เขาบอกว่ากลัวเราขาว
เฮ้ย
รถ
แล้วโอ้โหมึงไม่รับสาวๆก่อนล่ะมารับกูด้วยเป็นไงโอ้โหกลัวเขินไง
รถ เออไอ้เหี้ยกู
โอ้โห
กูไม่เห็นวะ
นะ
ลูกมึง
เป็นพระเอก
กูนึกว่ามึง
ทำด้วยอะไร
ที่ไหนได้พี่เบอร์สามเป็นพระเอกเลย
กูนึกว่าเขาเป็นเบอร์สี่ไงไอ้สัตว์
เขาคงไม่อยู่โบซี่หรอกเขาใช้ไอโฟน
เห็นไหมแค่เบอร์เขายังไม่ใส่ใจเลยแม้แต่
เหี้ยมาได้ไงวะ
เชี่ยกระโดดข้ามรถ
น้ำกระป๋องหนึ่งกับเขาก็ยังไม่เคยได้เล่นมาสามรอบ
ต้องตามพี่แชทด้วยมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนว่ะ
ไม่เป็นไร
เอาแล้ววะ
เอาไว้นั่นแหละ
โอ้ยของเพียบเลยเหี้ย
มี
กูยังเปิดเข้าไม่ได้เลยวะ แล้วทำไมกูเปิดเข้าไม่ได้อะไอ้อ้วนมึงออกไปดิ
เปิดเปิดเปิดค้างเหมือนรถอะ
ไม่มัน กูรู้แล้วอ่ะ
ที่เจ้าด้วยว่า
มาเลยทีนี้ มาเลย
เฮ้ยมันของเยอะไปแล้วพี่ส่งเข้ามา
โอ้ขอมั่งดิอะไรเยอะนี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะ
เนี่ยปืนกระบอกนึงยังไม่มี
รถไฟมารถไฟมา
เอารถไฟมาแล้ว
เฮ้ยนี่นี่รถไฟมาแล้ว
เฮ้ยเตรียมเลยเตรียมเลย เตรียมเลยยิงเลย
ไม่ใช่ไม่มีคนกูนั่งรถไฟแล้ว
เฮ้ยขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ฮัลโหล
เดี๋ยวดิ
เพื่อนเข้ามาเร็วเพื่อน
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวรถไฟไป
ไม่มีปืน
มาก่อนเลย
อยู่นี่เปล่า
มาเฮ้ย
เฮ้ย ใครดึงอะไรอ่ะ
ไม่มีปืนนะนี่เอาจริงเลย
ใครดึงอะไรอ่ะ
ไม่ได้ดึงอะไรแกเดินเข้ามา
โอ้ยเดี๋ยวมันไปของมันเอง
มันไปกี่โมงอ่ะ
ใช่เหรอ
มันเอาเป็นเวลา
เฮ้ยไปแล้ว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 
เออ
นี่ไงเห็นไหมนี่
อุ้ยไอ้ยี่ตื่นเต้นโอ้โหวูบไปเลยดับไปเลย
อ้าว
ฮัลโหล
ไม่ดำอ่ะ
next station
อ้าว
สะพานควาย
The subway train has arrived.
เฮ้ย
Please make sure you have all your belongings when you get off.
โคตรเท่ โคตรเท่ เฮ้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ย
เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย
อ๋อ
โอ้
เฮียแล้ว
ยโอ้ยตกใจตัวเหี้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรวะ
ไอ้โอ้ยเหี้ย แม่งควบกูแม่งควบกู เอา ตายแล้วตายแล้ว
นี่เราต้องเราต้องขึ้นมายืนตรงนี้เราต้องขึ้นมายืนตรงนี้ เนี่ย
รถอ่ะ
The subway
เออ
โอ้ไปแล้วนะ
train is departing.
Next station ไปแล้วนะ
สงสัยโดนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
bye bye ทุกคน
เฮียกูมีอยู่สามสิบนัดอะไอ้ไอ้ดมกูออกไปฟาร์มก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวนะใครยิงมา
ยิงออกสถานีก็ได้นะ
อืม เนี่ยแต่ยิงได้อยู่ นี่ได้อยู่ โอ้รีบไปเถอะเลือดจะหมดแล้ว
แล้วคู่นั้นเขาเป็นอะไร
ไม่เอาแล้วนะ
คู่นั้นเขาเป็นอะไรวะ
ไม่มีค่าพอ
เฮ้ยมีคนมา ไอ้ดมมีคนมา
เออ
มี โอ้ย
แตกแล้วอ้วน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้าคนละสัตว์
เฮ้ยมัน
เอ้า
เฮ้ย
อ่ะ
โทษทีไม่ทัน
เอ้า
ไม่เป็นไรค่ะ
ว่ะ
ไม่ตอนแรกอะคือตอนที่อยู่สถานีนะมันไม่มีรถไง
อ๋อ
มันไม่มีรถไฟไง
อ๋อ
อืม
ก็ไปก่อนแล้วไงแล้วมันจะมีรถไฟที่จะย้อนกลับไปมาจอด
ไอ้
ก็ต้องขึ้นเพราะว่าเลือดลดแล้ว
ไอ้อ้วนเลยดิ
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้อ้วนเลย
เออถ้าเราไปพร้อมกันมาพร้อมกันนะเราก็จะอยู่ด้วยกันนะ
เออมึงรีบขึ้นทำไมรถไฟอ่ะอ้วนมึงยังรีบขึ้นทำไมไอ้สัตว์เลวจริง
อ้าว
ว่ากูกูหนีไอ้ตัวเฮียอะไรขี้กองไป
ไหน อันนู้นเหรอ
ไม่ไม่นี่มันจะย้อนนี่มันจะนี่
เลว
โอ้โหไอเราก็เชื่อ
เลวใช่ใช่ ใช่อะของส่ง
พีระมิดไอ้ไอ้ที่มันเก็บเก็บเงินใช่ไหม
แก อะไรไม่เกี่ยวเลย
เอาเหรอ
มันจะมีบอสอยู่บนพีระมิด
อ๋อเคยแล้ว
อะไรมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อ๋อที่ ที่มันมียานอวกาศใช่ป่ะ
มีเรา
หัวเลย
มีต้อง
ไปกันใหญ่แล้ว
ตกรถ
เฮ้ย
ยาพันก็ไม่มีหรอ
ใครวะไอ้เหี้ยมีคนอยู่ใกล้
หมดแล้ว
ฮึบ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 
โอ้ยเหี้ยมีคนดักรอกูอ้วน
เออ จอดปั๊มยากันก็ได้
อ้วนมีคนดักรอกู มันยิงมันน็อกไปแล้ว
เอาเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เพื่อนรอนานไป
อ้วนมีคนอยู่
ไม่เป็นไรรอได้
อ้วนมีคนอยู่นี้
ให้ยามียามียา
อ้วน
อืม
มีคนอยู่บ้าน
ไป
ไปแบบ
มีคนมีคนอยู่บ้าน
บ้านไหน บ้านมึงใช่ไหม
เออเนี่ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
คือกูชาร์จเอง
แล้วบ้านเราก็ฝั่งตรงข้าม
อ้าว อ้าว
บอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้ว
ตามคำขอ
ไม่ได้ยินเสียง
กูบอกมึงแล้ว
ไม่ได้ยินเสียง ปืนเลยอะ
กูนึกว่ามึงกูนึกว่ามันอยู่ในบ้าน
อุ้ยอีเหี้ยสไนโป้ง
มาแล้วท้าย
ตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ย
เนี่ย
ไม่เป็นไรได้ไงจังหวะวิ่งเนี่ยแหละ อ๋อพอแล้วนะรถไฟอะ เอาไว้แค่นั้นแหละ
พอเลยรถไฟไม่เอาแล้วปล่อยไป
รถไฟ
ไม่เห็นจะมันเลยของก็ไม่ได้มีแบบเออวิ่งเข้าไปมีเกาะสาม
ปล่อยให้มันอยู่งั้นแหละ เจงเจง
สักสี่ตัวอย่างเงี้ย โอ้เยี่ยมมากพี่
โอเคนะ
เอาไหนเป็นไรเอาไหนเป็นไร
กูมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> กูมองไม่เห็นอะไรเลย
โยนเกมอ่ะเดี๋ยวดิ